สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เครื่องมือ เอ ไอ อีกตัวนะครับผมชื่อว่า lumalabs.ai นะครับผม L U M A L A B S A I นะฮะ อันนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้นะครับผมในเรื่องของการใส่ prompt นะครับหรือรูปภาพเข้ามานะครับผมนะฮะแล้วก็ให้เขาสร้างเป็นวิดีโอฮะจากภาพนิ่งเป็นวิดีโอหรือใส่ prompt ก็ได้นะครับ ก็มีการอลองนะฮะเข้ามาผมลองทำมา สามถึงสี่ ตัวเนี่ยนะครับ ก็จะได้ตัวรูปภาพที่เป็นวิดีโอเนี่ยฮะที่ขึ้นมานะครับ อย่างเคสนี้นะครับก็คือใส่ prompt เข้าไปนะฮะว่าเป็น Journey of Knowledge ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนก็จะเป็นเหมือนเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยนะฮะวิ่งเข้ามา อันนี้ก็เป็น prompt แบบในออฟฟิศนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เจ๋งนะฮะคือผมเอาภาพนิ่งนะครับผมใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็จากภาพนิ่งๆเนี่ยกลับกลายเป็นวิดีโออย่างนี้เลยนะครับ แปลว่าถ้าง่ายๆเราก็ใช้เครื่องมือ เอ ไอ ในการสร้างรูปภาพหรือ gen รูปภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาใช้เครื่องมือนี้ฮะ lumalabs.ai นะฮะในเรื่องของการทำให้เป็นภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งจริงๆในภาพที่เราทำเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัววิดีโอนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูกันเนี่ยครับ นี่คือภาพนิ่งนะครับ แล้วก็กลายเป็นวิดีโออย่างนี้เลยครับผมเนี่ยฮะเทียบให้ดูเห็นๆเลยฮะจากภาพนิ่งที่ผม gen จาก เอ ไอ นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นวิดีโอนะครับถ้าไงถ้าลองสนใจครับลองเข้าไปใช้ได้ครับที่ lumalabs.ai นะครับ